สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับนะครับอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็ เจ้า ไอ้นะครับยังไง จงอางไฟนะครับ จงอางไฟนะครับอัปเดตล่าสุดเจ้าจงอางไฟนะครับอยู่ขอกติดกันกับเจ้าอินทรีแดงนะครับ เดี๋ยวถ่ายอินทรีแดงแล้วนะครับก็ถ่ายจงอางไฟต่อเลยนะครับ เจ้าจงอางไฟนะครับล่าสุดนะครับวันนี้วันที่26นะครับ26กันยานะครับ กันยา68นะครับ แวะเข้ามาในเมืองนะครับก็เลยมาถ่ายพ่อพันธุ์ของทีเจกับพาไม่หลายตัวนะครับตามคำขอนะครับ หลายคนเพิ่นอยากเห็นนะครับ เบิ่งอัปเดตล่าสุดเพิ่นนะครับโอ้ยถ่าย สุดยอดเลยนะครับ เจ้าจงอางไฟนะครับเอ้ย ถ่ายดากโตนดากเป็นแบบมะนาวตัดเลยนะครับเบิ่งถ่ายเพิ่นออกไปข้างหลังแห้งครับ เพิ่นกำลังสิกินอาหารนะครับเพิ่นก็เลยอันนี้แน่นะครับ หลายคนผสมไว้นะครับตอนนี้ก็ผลงานก็ออกแล้วนะครับแต่ผมก็ เดี๋ยวผมสิโทรสอบถามว่ามันออกแถวๆใดแน่นะครับแถวๆบ้านผมก็น่าจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมสิ ไปถ่ายผลงานเพิ่นให้เบิ่งอยู่นะครับหลายคนบอกว่าให้ผมหาถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับ ว่าให้ลูกเป็นจั่งใดนะครับสำหรับ เจ้าจงอางไฟนะครับ เป็น อเมริกันบรามันนะครับ ตัวนี้ก็งัวนอกนำเข้าคือกันนะครับของทีเจกอฟาร์มนะครับ เอ้ยกินข้าวโพดหมักนะครับกินข้าวโพดบดข้าวโพดหมักยามแลงๆนะครับ มันสิ4 โมงกว่าใกล้สิ5 โมงแล้วนะครับมื้อนี้แต่มันก็ครึ้มแน่นะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงพายุเข้านะครับ เนาะ เนี่ยอย่าดูดถิ่มเลยแม่ล่ะโอ้ยแบบบ่แซ่บบ่เว้ย เจ้าจงอางไฟนะครับเบิ่งลึงเบิ่งหยังเพิ่นนะครับเบิ่งหลายๆแนวนะครับสำหรับผู้ที่ ผสมไว้นะครับอยากเห็นตัวจริงนะครับก็ถ่ายให้เบิ่งหลายๆ
ที่เพิ่นเดี๋ยวดูลำโอ้
จีบขาจีบแข้งนะครับ กินแล้วก็ดูดถิ่มนำบ่
ผมอธิบายเลย
ดูดหาหัวอาหารบ่
โอ้ มันเห็นจังซี่ละเป็นอันนี้
เป็นนิสัยบ่ เบิ่งท้ายเพิ่นก็โอ้นะครับ เบิ่งหลังเบิ่งหยังเพิ่นก็สไตล์คล้ายๆกับ อินทรีแดงนะครับ เป็นลาดๆลงนะครับแต่ว่าคือว่างัวเพิ่นสิใหญ่ไปอีกอยู่สำหรับผมว่าเดะนะครับเขาว่างัวมันอันนี้เพราะว่าเขาบ่ทันได้เต็มร่างนะครับ งัวเต็มร่างก็พู้นล่ะ5 ปีนะครับเบิ่ง นะครับสำหรับเจ้าจงอางไฟนะครับ เอ้ย แต่สีมันเข้มนะครับท้ายดำไหล่หน้าดำนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กินอาหารยามแลงๆนะครับ สุดยอดเลย จงอางไฟ หาผู้ใดสนใจน้ำเชื้อ เดี๋ยวผมจะเบอร์โทรลงให้นำนะครับ เพื่อโทรสอบถามเพิ่นนะครับ ว่าน้ำเชื้อเพิ่นชุดจั่งใด ขายชุดจั่งใดนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลูกชายของสโมกกิ้งกันนะครับ สโมกกิ้งกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายอีกตัวหนึ่งคู่กันนี่นะครับ ให้เบิ่งไปนำเลยนะครับ เพราะบ่อยากให้มันหลายคลิปแล้ว มันค่ำนะครับ มันค่ำแล้ว ผมก็สิฟ้าวไปเกี่ยงงัวผมคือกันนะครับ เดี๋ยวนะ ใส่ล่ะ เดี๋ยวๆ ตัวนี้รหัสอยู่ท้ายคือบ่เห็นเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวๆๆ จำบ่ได้เด้ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ตัวใดเนาะนี่เนาะ เคยถ่ายลงอยู่ อาจจะเป็นไอ้แดงบ่ เป็นไอ้แดงนะครับ ตัวนี้เป็นไอ้แดง บ่แม่นบักอิหยังก็ บักสติงเรย์ดอก บักอิหยังนะ ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้แดง อยู่คู่กันกับจงอางไฟน่าจะเป็นไอ้แดงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งรหัสนำ เดี๋ยวผมจะเอาลงให้เบิ่งนำนะครับ ว่ารหัสอิหยัง นี่อัปเดตล่าสุดเพิ่นนะครับ อเมริกันบราห์มัน ตัวนี้สูงใหญ่แฮง ตัวนี้สูงใหญ่แบบ KF31 เลยนะครับ แต่ความยาวอาจจะบ่ถึงนะครับ อาจจะบ่ถึง KF31 นะครับ แต่ตะหนอกนี่สูสี ความสูงนี่สูสีกับ KF นะครับ แต่ความยาวลำตัวนี่บ่ถึงนะครับ ตัวนี้ไอ้แดง VL โลโจ้นะครับ ตัวนี้น่าจะแม่นนะครับ เบิ่ง สีเพิ่นก็สิบ่เข้มปานใดนะครับ แต่พวกกระดูกโครงสร้างนี่บ่พลาดนะครับ ผู้ใดมักกระดูกโครงสร้างนะครับ บางคนผสมไว้นะครับ อาจจะผสมกับหมอกับหยังอยู่แถวบ้านนะครับ อยากเห็นตัวจริงนะครับ เอา อัปเดตให้เบิ่งนะครับ สำหรับ นี่วะ ไอ้แดงนะครับ VL โลโจ้ อยู่ติดกันกับเจ้าจงอางไฟนะครับ ก็เลยถ่ายคู่กันไปเลยนะครับ เพื่อบ่อันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะ แต่พวกนี้งัวเขาเต็มร่างแล้วนะครับ งัวอายุได้แล้วนะครับ มันบ่คือพวกนี้ พวกจงอางไฟ พวกอินทรีแดงนี่ งัวทันเต็มร่างนะครับ งัวกำลังจัก 3 ปีกว่า 4 ปีนะครับ สิเข้า 4 ปี ก็เลยบ่ทันอันนี้นะ พู้นรอ 5 ปีนะครับ 5 ปีนี่งัวมันเต็มร่างนะครับ มันเบิดใหญ่ว่าต่อไป มันสิใหญ่ขึ้นเต็มที่เลยนะครับ อินทรีแดงกินอาหารยามแลงๆ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เอา ผู้ใดสนใจน้ำเชื้อเดี๋ยวก็ผมจะเอาเบอร์โทรลงให้นำเนาะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ หรือว่ากดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้นำ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ เป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนะครับ เอา คลิปนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ